สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเกษตรกร42ครับ เช่นเคยครับ แลงมื้อนี้สิพามาเบิ่งพื้นที่ปลูกบักฮุ่ง บักฮุ่งพันธุ์แขกนวลครับ ซึ่งเตรียมนี่คือพื้นที่ที่ผมเตรียมไว้ สิให้พี่น้องเบิ่งพื้นที่ดินก่อนที่สิปลูกมันเป็นดิน เหนียว ครับดินเหนียวแดง มีสภาพถ้าเกิดบ่มีน้ำนี่สิแข็งครับแข็งซึ่ง ก็ต้องมีการเตรียมดินไว้ก่อนสิพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนที่สิปลูกนะครับ นี่คือสภาพดินผมได้ยกร่องไว้ครับ แล้วก็ คิดว่าสิเอาปุ๋ยมาใส่ครับนะครับผมเตรียมไว้ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้งัวครับ ถุงละ30 บาทครับเป็นขี้งัวเก่าบ่มีแกลบผสมบ่มีฟางผสมครับ เป็นขี้งัวล้วนๆครับพี่น้องถุงละ30 บาทครับ ที่จริงแล้วนี่เจ้าของเขาขายแค่20 บาท ผมจ้างสมาชิกจ้างพี่น้องไปกรอกให้10 บาทเป็น30 บาทครับพี่น้อง ถุงใหญ่ถุงน้ำตาลครับ มาเบิ่งสภาพดินครับนี่ครับพี่น้องนี่ยกร่องไว้สภาพดินทางนี้ก็สิออกเป็นดินร่วนดำเหนียวร่วนดำครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่คือสภาพดิน ก่อนการปรับปรุงการบำรุง ผมสิใส่ ปุ๋ยขี้งัวไว้ แล้วก็ ปล่อยให้มันขี้งัวเนี่ยมัน พร้อมที่สิใช้งานให้มัน หมดแก๊สมันหยังให้มันเป็นดินอะบ้านเฮาเอิ้นให้มันเย็นครับบ้านเฮาเอิ้นให้มันเย็น นี่ครับ ให้เบิ่งครับเดี๋ยวอีกประมาณ โดนอยู่ดอก 2-3 เดือน ก็สิให้พามาเบิ่งต้นสูงอีกเทื่อนึงครับ มื้อนี้สิมานำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือบักม่วงครับที่ผมได้มาจากเพื่อนของ แม่บ้านผม ที่อยู่อังกฤษครับเพิ่นมัก ปลูกพืชครับมักปลูกครับ ได้เอามาฝากผม หลายต้นอยู่ครับแต่ว่าต้นที่สิให้เบิ่งนี่มันอยู่ไกลผมนี่นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าบักม่วง อินเดียปากีสถานนี่แหละครับพันธุ์ อัสมาพี่น้องอัสมา จะได้เติบโตดีมากครับ ผมได้ใส่ฝุ่นบำรุงดินแล้วก็ ห่มฟางไว้ตลอดครับนี่ครับสภาพต้นครับ บ่รู้ว่าสิเป็นหน่วยแบบใดก็บ่รู้ครับแต่รู้แต่ว่า เจ้าของคนที่เพิ่นให้มาปลูกนี่ รู้แต่ว่ามันแซ่บอีหลีครับแซ่บเวอร์เลยล่ะครับมะม่วง แซ่บอีหลีครับ นี่ต้นที่2ครับอันนี้ต้นนี้ ต้นหนึ่งตายครับไอ้ส่วนหนึ่งปลูกอยู่บ้าน เขากำลังสิแตกยอดครับนี่เขาแตกยอดตะโดนแล้วมันได้เขียวหมดแล้ว ทรงผมดี ต้นที่2ต้นที่3อยู่หลังองค์ครับ ครับ ผมปลูกบ่มีทฤษฎีอิหยังหลายดอกครับ แบบบ้านๆแต่ว่าก็อิงอยู่ครับ ก็ไปศึกษาหาความรู้จาก YouTube เรานี่แหละครับพี่น้อง YouTube นี่เป็นแหล่งความรู้ที่มหัศจรรย์ เป็นแหล่งความรู้ที่มหาศาล ครับ ที่ได้ใส่ฝุ่นขี้งัวแล้วก็ห่มดินไว้ ห่มไว้ให้มันรักษาความชื้นครับ ให้เบิ่งแค่3ต้น นี่โอ่งน้ำครับ เซาใส่แล้ว มันใหญ่โพดตักบ่ถึง นี่คือสภาพที่ปลูกบักหุ่งแขกนวลครับ มันมีแขกดำแขกนวล แขกดำก็แซ่บคือกันล่ะครับกับแขกนวลแต่ว่าลูกมันสิสวยครับแขกนวลมันสิบ่ดำมันสิออกนวลๆเป็นบักหุ่งสำหรับตำ ส้มตำของอีสานเราครับ ก็รอแต่ฝนล่ะครับตกมาอีกจักรอบถ้าฝนบ่มาผมก็สิทำสปริงเกอร์ พอดีแหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสปริงเกอร์ที่ผมลงเฮ็ดไว้คร่าวๆครับมื้อนี้ครับ มันจำเป็นครับบ้านนอกบ้านนาเรานี่ อีสานเราโดยเฉพาะพื้นที่แถวบ้านผมนี่มัน ต้องอาศัยฟ้าฝนพอเกิดความแห้งแล้งนี่ครับฝุ่นขี้งัวล้วนๆครับบ่แม่นงัวฟาร์มนะครับงัวบ้านเราครับงัวกินหญ้ากินฟาง แต่ว่าเป็นขี้งัวที่เพิ่นขังไว้ในคอกนี่เป็น 2-3 ปีแล้วมันหลายเป็นขี้งัวเก่า ซึ่งดีกว่าขี้งัวใหม่ครับ มันละเอียดเป็นดินบางส่วน นี่คือที่ผมบอกว่านี่ครับ ที่ผมบอกว่าผมสิจำลองเหตุการณ์ ให้เป็นฤดูฝน ผมสิติดสปริงเกอร์พ่นน้ำไว้ครับนี่ อันนี้คือต้นทุเรียนของแม่บ้านผมที่ปลูกไว้ ก็ถือว่า เป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ เกษตรกรผู้ใด ผู้ที่บ่สำเร็จหรือว่าเราหาความรู้ยังบ่สุด ก็มาหาความรู้นำกันครับนี่คือปลูกทุเรียน ให้ผม คิดว่าคือผมว่าผมคิด ผมสิจำลองเหตุการณ์ว่าให้ดินนี่มีความชุ่มชื้นตลอดซึ่งถือว่าเป็นการลด นะครับผมสิเป็นการติดสปริงเกอร์ ก็ ให้มีความชื้นตลอดคือจั่งฝนสิตกนี่เอาผมสิลองเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวเปิดวาล์วเลย โอ้แรงมากเลยครับพี่น้องปิดก่อน โอ้ หลบบ่ทันเอาไหมครับ1 2 3ไป ไปไกลมากเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ สปริงเกอร์พ่น กะสิบ่พ่นให้ถึงขั้นชื้นนะครับก็คิดว่า ให้จำลองเหตุการณ์ว่ามีฝนตลอด มีฝนตลอดดินก็สิชุ่มชื้นนิดๆบ่กับแฉะ นี่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มานะครับเฮาเป็นการศึกษาเรียนรู้ บันทึกไว้นะครับผู้ใดมีสมุดปากกาก็บันทึกไว้ครับ เป็นสถิติเป็น เขาเรียกว่า เป็นการเรียนรู้ เป็นการวิจัยแบบบ้านนอก ครับเพราะว่าการวิจัยมันต้องมีค่าสถิติ นี่เราบ่ต้องใช้ค่าสถิติครับใช้ค่าความจำความคิด เปรียบเทียบคร่าวๆแล้วได้ผลเช่นใดเราก็ปฏิบัติตามไปโลดครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่เรา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มานี่ มีการปลูกอยู่ปลูกกินตั้งแต่ผมใหญ่มานี่ต้นบักม่วงมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นบักฮุ่งนี่ก็ได้ขึ้นต่อยเอาครับ บ่เห็นว่าเพิ่นได้วิจัยวิหยังดอกพันธุ์เพิ่นก็บ่ขายแต่ว่าทุกมื้อนี้นี่ บักฮุ่งพันธุ์พื้นเมืองเราที่เอามาตำบักหุ่งแซ่บๆนี่ ถูกจดลิขสิทธิ์หมดแล้วครับนายทุน พ่อค้าเอาไปจดลิขสิทธิ์หมดครับพี่น้อง จั่งแขกนวลจั่งซี้ หรือว่าแก้วกังดงจั่งซี้ หรือบักหุ่งคั่งจั่งซี้ มันเป็นบักหุ่งพื้นบ้านเรามาแต่เก่าแล้วนักวิชาการหรือว่า พ่อค้าคนร่ำรวย มาแอบอ้างวิจัยทำท่า ผสมพันธุ์ทำท่าพัฒนาสายพันธุ์มันไปแล้วก็เปลี่ยนที่แท้สายพันธุ์เก่ามันก็ของพี่น้องบ้านเราครับเรามาศึกษาหาวิธีเฮ็ดแบบบ้านๆนี่แหละครับนี่ผมเปิดแล้วครับ จักหน่อยผมก็ปิดแล้วครับอันนี้คือเราทดลองให้เบิ่งซื่อผมเพิ่งติดตั้งเสร็จ ครับ ท่อที่ใช้ผมก็ใช้ท่อของตาช้างครับมันแข็งแรงดีวาล์วที่ใช้ก็ของตาช้างครับผมบ่ใช้ของยี่ห้ออื่นผมบ่ได้โฆษณาช่วยเพิ่นดอกครับแต่มันดีของเพิ่นอีหลีตาช้างนี่ ของ SCG ครับแข็งแรงหนา เอาแค่นี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ผมจะได้ปิดวาล์ว ครับเอา เหยียบตามมัน อึ๊บ พาพี่น้องมาเบิ่ง บักพร้าวทางนี้ครับ ฟัง กบ เสียงกบฮ้องครับเห็นบ่ครับในสวนมะพร้าวผม เห็นบ่ครับ กบฮ้องแสดงว่าสิมีฝนตก เห็นบ่ครับกบมันเอิ้นเอาฝนแล้วครับพี่น้อง คาดว่า อีสานเราคือสิหนักล่ะครับวันที่8ที่9เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็ถือเป็นการเรียนรู้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพา พี่น้องศึกษาไปพร้อมๆกันเฮ็ดไปพร้อมกัน ความรู้ อันใดเรา บ่สำเร็จเราก็หาความรู้เปิด YouTube ไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่ง ที่เพิ่นเคยเฮ็ดไว้ ว่ามันสิได้ผลจั่งใดเราก็มาปรับปรุงเรียนรู้ร่วมกัน บ่มีผิดมีถูกดอกครับพี่น้องเกษตรกรบ้านนอกบ้านนาเราบ่ได้ทำเพื่อการค้าเราทำเพื่อความสุขและการอยู่การกิน เลี้ยงชีวิตครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ เฮ็ดให้มีพออยู่พอกิน พออยู่พอกินเหลือกินจั่งค่อยเอาไปขายครับพี่น้อง นี่ผมก็ได้เอาบักหอยเฉลี่ยมาปล่อยเอ้ามันคือไข่เร็วเด้อครับนั่น ไข่แล้วได้ไสล่ะ นั่นครับเหลืองๆเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ไข่แล้วหนึ่งนี่ไข่ทางนี้ก็ไข่อีกแล้ว ผมเห็นคุณค่าของมันแล้วครับบักหอย กินกับตำบักหุ่ง ต้มกินกับตำบักหุ่ง กินกับแจ่ว คุณค่าทางอาหารก็สูงครับ โปรตีนสูง ต้นแก่นี่ครับ ไม้ประเภทหนึ่งที่มดแดงอยู่ดี ถ้ามันอยู่ในขอบสระนี่นะ มันสิดีมาก รักษาตลิ่ง ตายยากเลยครับพี่น้อง ใบหล่นลงมาก็เป็นปุ๋ย ปลาก็แก่น ถ้าปลูกไว้ขอบสระเฮา ก็จะปลูกไว้หลาย มันแพร่เร็วครับ แต่ว่าดีอยู่เด้ ผมปลูกไว้นะบ่ครับ ตลิ่งนี่มันเป็นชีวิตชีวา ตลิ่งบ่พังครับนั่น ปลาก็อยู่ดีครับนี่ เลี้ยงไก่ ไก่ก็มาซนนอนอยู่นี่ล่ะยามเว็น อันนี้บ่อปลาไหลผมครับ เอาปลาไหลมาปล่อย บ่ขายเด้อครับ ไว้แต่ใส่เบ็ด ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับ เอา มื้อนี้ค่ำแล้ว สมควรแล้วนะครับพี่น้อง ก็ผู้ใดมักวิถีชีวิตแบบง่ายๆ บ้านๆ อย่างผมนี่ก็ชวนมาติดตาม มาเบิ่ง มาคอมเมนต์ มาแลกเปลี่ยน ผู้ใดมีข้อมูลดีๆ จากหม่องใดก็แชร์มาครับ ฝากลิงก์มา ผมจะได้ไปเบิ่งไปศึกษาร่วมกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ